งานบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่บ้านองค์ระเบียบศิลปินผู้ไทยคำคุณสาวน้อยซอยสิริชัยเสียงอีสานรัตนศิลป์เตยถึงใจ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 อย่าลืมเด้อพ่อผู้ใหญ่ น้องโซเฟียน้ำเด้อจ้า
ใครออก
ผู้สาวมากวนหมู่ชวนไปใส่กับไปแต่เรื่องหัวใจบ่ทันมีไผเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาดูหน้าทงหน่อยหน่อยน้ำท่วมบ่ทันเป็นอยู่บักหอยน้องน้อยบ่ทันมีไผอยู่พยาเคียงคู่ โจกกับผู้เก่งบ่จ้า อะโจกโจกโจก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  ผู้กับผู้เก่งบ่จ้า อะโจกโจกโจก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 ผู้กับผู้เก่งบ่จ้า
โซเฟียเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ
น้องโซเฟีย
นี่น้องโซเฟียนี่น้อง
นี่ละ ฝรั่งผู้แรกที่สิเป็นนางเอกหมอลำ
แม่น
พี่นากับศิลป์เป็นกุมารน้อย
ฝรั่งหน่อย
อุ้ย
นี่
เป็นกุมารดิ
เป็นลำกูเป็นกุมารน้อยกุมารเป็นกุมารีปีนาเดี๋ยวจะศิลป์ยังพี่น้องยังติดตาม
อ๋อเป็นกุมารหน่อย ฝรั่งหน่อย
ฝรั่งลูกครึ่ง
ลำเลียงนาง16
โอ้ยเขามีแต่12กันละ
เออ
เอา
มาอีน้อยนั่นมาประเทศนี้มาอีนั่นอีใหญ่ประเทศนี้
ลูกครึ่งไทยอังกฤษ กินได้หน่อยมากป่ะเนี่ย
มา นี่อีนี่12 ปี
อันนี้เรียนอีน้อยใหญ่เติบ
อันนี้อีน้อยอันนี้ใหญ่เติบอันนี้15 16อีนั่น
เออ
11 12แต่มันผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
โอ้ขนาดลูกเฮียนนี่ไม่แต่ผู้หญิงไว้
เอาก็ธรรมดาฮะ
อะไรบ่มีลูกไส้
ว่ามีลูกไส้
จะได้ลูกไส้อยู่
<laughs> เอาไว้สร้างมึน
วิทยาบักตันครับว่าพ่อประนัน
ดีได้บอกตันเนี่ยลูกไส้ข่อยเอิ้นปุ๊บมาปั๊บหมดเลยนี่
ไผ่
เอาฮักแพงเพลงอย่างลูกมา
เกี่ยวคารอรอแฟนค่ะ
โอเจียวข้าวรอดอแฟน
บทนี้ไม่ขออนุญาตจำกัดความดังตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่มื้อนี้นะครับพี่น้องเขาเข้าใจเนาะมวลสึกอยู่ในขอบเขตของเฮา
โอ้ยแก้วขอดอล่อแฟน ครับผม
เอาตามเจ้าหน้าที่มันว่าละ
ได้มาหาพี่หาน้องก็เป็นบุญแล้ว
ขออนุญาตเช็คเซาน์ด้วยค่ะ
ครับ
บ่ให้เปิดรับปากโป้กันเลยที่คอย
ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้อีกหนึ่งนางเอกสาวน้องใหม่เด้อ อีกหนึ่งศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เมื่อตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุขเรื่องสีทองอายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องบ่เดือน12ลมลงคอยจ้องมองทา ง ใครเขาคงเห็นมีแฟนสุขสูงท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ตัวฟังอยากรู้ใจคนเสียใจเป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่นะปีนั้นสัญญาอยู่นะปีนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างพูดพลอยอาสาบานความหวานจ่อยๆลงถอยคืนน้ำพอแต่ได้หน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างก็มาไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิอวยคืนน้องมายืนซ้ำต่อเกี่ยวเข้าดอรอไอ้กลางหงเกี่ยวเข้าห้องไอ้ก็ยังบ่คงหลงคุยอยู่บ่ได้ คิดไปหอดคำคนลือ คนเกี่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเลิงราลอยหน้าลอยตาบอกสาวเพียวบา อายคงลืมสิน้องสัญญาเข้าดอทิ้งคนรอสะเอือนกบเกี่ยวเข้าดอรออายพาใจกลับคืนกบเกี่ยวเข้าดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าตัวให้นางคอยฝันจอเฮ้ยอย่าตัวให้นางคอยฝันจอเที่ยวเข้าดอรออายมิดเมียอายมือของสิเที่ยวมาดังทียังหนอผู้บ่าวให้กงเกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาปอยปากหากับผสมเขียดแหงลงไฟสีแหงอยู่ใส่หนอ เรื่องพวงเขาดอ แล้วบ่ อายเออ
ศิลปินฮักแพงวรัญญาพร
ขอบคุณค่ะ
หักแพงโซเฟีย
แมน
เอาใส่ละเย่ง่ายเขาไปใส่ละบัดนี้นี่
ปัจจุบัน
ฮะใส่
เย่นะเย่เย่นั่งเข้าเมาอยู่ฮะ
เอาหน่อยดิ
ว้า
ว่า
ไม่นะว่า
จะไหน
สร้างไว้อีเถ่าเทคู่บา ลูกขึ้นมาทำไมอาจารย์แม่
เอา
โอ้ย
จะว่า
จบแบบว่าเทค่ะอาจารย์
อุ้ยคือว่าสัน
เบิ้ง
จบแบบเมื่อคืนนี่วะละ
บอนี่
อาตี
เพลงที่มันยืนอยู่หอกระจายข้าวนั่น
แต่มันมาหยาดไม่ประกาศผู้ใหญ่บ้านมาหลอก
เออมันวางไหนก่อนลูกมันวางไหนก่อน
จ้ะ
โอ้เปียกเอเล่ดิ
โอ้ย
โอ้ย
ราคาที่
ไปเลยค่ะอาจารย์
เมื่ออายกินลองหอยจีห้องใช่ไหมว่าอายโอ้ย
โอ้ย เนี่ย ต้อนหนาพี่ต้อนหนาน้องเนี่ย
เอาเพียง
มันมาเลย
ไล่ ไล่เลยเด้ไล่เลยเด้
ไปแล้ว มาแล้วมาเลย อันนี้คืออย่างครับเนี่ย เกลือบ่ครับ
นี่พ่อนนท์เอามาฝากพี่น้องนะครับวันนี้
พ่อนนท์เอามาฝากพี่น้องเสียนนท์
ครบ 400,000 ซับก็เลยมา
มาเลย
โอ้
แจกใช่ไหม
โอ้โหเสร็จละคอยเอา
400,000 ซับ
นี่ของ
ตัวเรื่องเรื่องนี้นะ
เสียนนท์นะครับของเสียนนท์ขออนุญาตนะพี่น้องเด้อนะครับไปแบบว่าเตรียมหรอกเอา
ให้เอ็มมี่บ่ เออ
อันนี้
เอาใส่หลักเจ้าของมาแจกด้วยเดี๋ยว โอ้เรื่องว่าได้ดอกขายแล้วตาบวก
ขอตัวได้แล้วนะคะยายห้องงานเสียแล้วมั้ยยายห้องใดตัวหนึ่งนะคะ
หน้าตางงง เอา
เอา เป็นอย่างนั้น
เอาเพลงนี้อาจจะติดกับซีรีส์ห้องประขอไทยนะคะขอบคุณมากมายค่ะขึ้นหนาพัก
แม่ยังเตย
แล้วเป็นเจ้าไหนก็เตยอาจารย์
กันไหมค่ะ